สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว มาฮอดจอดถึงครับพี่น้อง โอ้ เป็นจะได้
ครับ ข้ากำลังดูแม่บ้านเขาเทพื้นปูนที่บ้าน
เทที่ไหน
ที่บ้าน
โอ้
เจ้าเห็นข้าไหมเนี่ย
เออ เห็นแล้ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ เทปูนใหม่
มาคราวนี้จะมีที่กินข้าวแล้ว
โอ้ เททั้งพื้นเลยใช่ไหม
เทซะแบบ 14 เซนน่ะ หนากว่า หนาเท่ากับถนน
โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลย ต่อไปเราไปบ้านเราจะมีที่นั่งที่นอนแล้ว
ที่นอนมีแล้ว
เออ อาโหน ได้ข่าวว่ารถเจ้าเสียอีกแล้วเหรอ
ข้าตื่นนอนมา ข้าตื่นนอนมา ข้าก็เอารถไปซ่อม
เหรอ
ข้าไปที่ร้านไดนาโม
แล้วเป็นไงอ่ะ รถเจ้าเสีย อาการเสียแล้วช่างว่าไงมั่ง
ก็เวลามันอยู่กับข้า สตาร์ทยังไงมันก็ไม่ติด
ทำไมมันถึงไม่ติด
แต่พอมันติดแล้วพาไปหาช่างไปสตาร์ทที่นู่น 10 ครั้งมันก็ไม่เป็นอะไร
อ้าว มันหมายความว่ายังไงเนี่ย รถห่าเนี่ย
มันเป็นอะไรของมันเนี่ย
สงสัยว่ารถเจ้าจะกวนตีน
มันเหมือนกับว่า โอ้
<laughs>
สร้างไหม
โอ้ย เจ้ามองข้าก่อน เราคุยกันอยู่แล้วเจ้ามามองอะไร
ข้ามองร้านก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห
น่ากินมากเลย
เราสิ
เสี่ยบี้ เจ้าไม่ต้องหัวเราะข้า
ทำไม
ข้าปวดหัวมากเลยตอนเนี้ย
ปวดหัวเรื่องอะไร
ทำไมข้าจะไม่ปวดหัวเล่า ในเมื่อเวลารถอยู่กับข้ามันไม่เป็นอะไร สตาร์ทยังไงมันก็ไม่ติด
ก็บอกแล้วว่ารถเจ้ามันกวนตีน
พอข้าพาไปหาช่างเท่านั้นแหละ ไปสตาร์ทให้ช่างดู 10 ครั้งแม่งก็ติด 10 ครั้ง ข้าได้ขับรถออกมาเหมือนข้าโกหกเขาเลยอะ
แล้วช่างมันปวดหัวกับเจ้าหรือ
ช่างก็บอกว่า คุณไปกินยานอนหลับพักผ่อนเพียงพอนะ รถไม่เป็นอะไรแต่จะให้ผมซ่อม เขาบอก
<laughs> ข้าก็งงกับเจ้าเหมือนกัน เวลารถอยู่กับเจ้าทีไรเนี่ย ชอบกวน
เอา เจ้าก็เห็นไม่ใช่เหรอว่าข้าสตาร์ทไม่ติดจริงอะ
ก็เห็นนะนี่
ก็มันไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ พอไปหาช่างมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยอะ
ก็งงเหมือนกัน
ข้าลองสตาร์ทได้ค่าน้ำเป็น 10 ครั้งมันไม่เป็นอะไรอะ
สตาร์ทได้ตั้ง 10 ครั้งเลยเหรอ
ข้าอายเขามากเลย
แต่ข้าสังเกตดูนะว่ารถเจ้าเนี่ยเวลาเครื่องร้อนมันจะสตาร์ทไม่ติด
เดี๋ยวนะ ข้าจะลองดับดูนะ
เอาดู
โอเคไหม
โอเค เอ้า
มันก็เป็นแค่อย่างเงี้ย
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้สิ
แล้วเมื่อวานทำไมมันไม่เห็นติดแบบนี้อะ
ก็บอกแล้วว่ามันกวนตีน
<laughs>
ค่ะ
มันอยากกวนเจ้า มันเป็นมะม่วง
อ่า ก็ภาวนาถ้ามันไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วแหละ ก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง
ข้าก็งงกับรถเจ้าจริงๆเลยเนี่ย ซ่อมแล้วซ่อมอีก ยางก็เปลี่ยนใหม่ ไดก็ซ่อมไปแล้ว อะไรอะไรก็ซ่อมให้มันดูดีไปแล้ว แต่มันกวนเจ้ามากเลยนะครับว่า ไม่ติด
เอาไปต้องตาลูกตาแน่
สวัสดีครับ
เอาต่างคนต่าง
ช่องเต้าลูกตาลใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะแม่จ้าช่องตาลูกตาลค่ะฝากแน่เด้อฝาก FC เสี่ยบี้น้ำแน่จ้าช่องเสี่ยบี้น้ำแน่
จ้าฝากช่องเต้าลูกตาลด้วยครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้าไปเบิ่งช่องเต้าลูกตาลในเด้อพี่น้องตอนนี้ยอดเท่าไหร่ผู้ติดตามน่ะ
กดกระดิ่ง
40,000จ้า
40,000
จ้า
โอ้ มันล้ำหน้าช่องคำมอด ลำเพลิน Official แล้วเนี่ยคำมอส
โอ้คำมอดเลย50,000แล้วคำมอดน้ำหนาแล้วจ้ะซื้อ3 เดือนแล้วจะได้40,000คำมอดไม่ถึงเดือนเลย
เขาเป็นศิลปินซุปเปอร์สตาร์ตลกดังอย่างนี้แหละ
โอ้ข้าไม่ได้ประมาณตนขนาดนั้นหรอกนะเสี่ยบี้เอาเกียรติ
แต่วันหนึ่งเขาชอบทำคลิปแค่2 คลิป เขาไม่ทำเยอะเพราะช่องเขาดัง
ไม่ใช่
เอาพวกเจ้าผู้ลงจากรถมานั่งเว้ากันจ้า
ไม่ใช่ว่าทำเยอะไม่เยอะ
ฮะ
ขาดบ่ค่ะ
ฝนมันตก
ก็โหลดคลิปไม่ได้
ฝนมันตก
เห็นว่าตกแล้วไม่
ก็เลยต้องนั่งอยู่ในรถกัน
วันนี้ก็ยังไม่ได้สักคลิปเลยเนี่ย
มาค่ะ
วันหนึ่งช่อง
มาค่ะมีคลิปเพิ่นกันอยู่เด้อ
วันหนึ่งซุปเปอร์สตาร์เขาถ่ายวันละคลิป2 คลิปพอ เขาก็อ้างว่าเขาโหลดไม่ได้
เอาเรื่องจริงนะเสี่ยบี้โอ้เอาเสีย
โหลดบ่ได้อีหลีไปเข้าไปเบิ่งของเราแล้วเสี่ยบี้โหลดบ่ได้อีหลี
ก็นั่นแหละ
บางครั้งสอง บางครั้ง2 ชั่วโมง
อ้างแต่ตัวเองว่าโหลดคลิปไม่ได้โหลดคลิปไม่ได้แต่ตัวเองเนี่ยดูดิมันทำอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่หรอกหนังโป๊มันเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ <laughs>
<laughs>
ข้าพูดเล่นนะอาเขียด
นี่ ไอ้เจ้าพูดเล่นเนี่ยชอบพูดจริงตลอดเลย
<laughs> ว่าพูดเล่นนะ
ข้าสังเกตหลายครั้งแล้ว
สิ่งที่ข้าพูดไม่ใช่เรื่องจริงหรอกแต่ข้าพูดเล่นไปอย่างนั้นแหละอยากให้บรรยากาศมันดูดี
<laughs> บอกใครเขาจะเชื่อเจ้าล่ะ ไหน
เอาอย่างนี้
ลองดับเครื่องใหม่ที่
ดับเครื่องใหม่ ถ้ามันเป็นอีกใครจะช่วยข้าวะเนี่ย
มีคนจะช่วยเจ้าอยู่
ไม่โทษ
เอ้า ทำไมมันติดอ่ะ
ก็ไม่รู้
ข้าก็งงกับเจ้ามากเลยเมื่อวานคุมสตาร์ทตั้ง 4-5 รอบไม่ติด
ข้าปวดหัวเลย
ใครวางยาเจ้าหรือเปล่า อะ
ข้ารู้แล้วว่าใครวางยาข้า
ใครวางยาเจ้าแน่นอนเลย ที่เมื่อวานไม่เห็นติด มันก็แปลกนะ
แปลกไหม
แปลกสิ วันนี้ติดจนได้
ข้าขอดมยาก่อนข้าไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ปวดหัวกับมันอ่ะ ขนาดช่างยังบอกให้ข้าไปกินยาแล้วนอนพักผ่อนให้เพียงพอ
เขาคิดว่าเจ้ากวน เจ้าต้องระวังนะคราวหน้าน่ะ เจ้าเอารถเข้าพื้นที่ไหนก็ต้องระวัง เพราะอะไรรู้ไหม
อะไร
รถเจ้ามันกวน
กวนอะไร
อ้าวกวนโอ้ย
นี่ก็ได้ iPad ใหม่
นู่นนะ ข้อหาเมียเป็นครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องอย่าลืมจะพลาดครับมือแรกนี่ครับพี่น้องครับ เทศบาลเมืองสวงนะครับ อำเภอเมืองสวง จังหวัด ร้อยเอ็
ข้าอยากได้สีนี้อยากได้สีนี้มาทาพื้น
ด ทางเขาอันนี้นะครับทางเขาตัวเมืองครับพี่น้องครับหรือว่า ถ้าออกจากตัวเมืองมานะครับทางที่จะไป เลี้ยวซ้ายไปสุวรรณภูมินะครับเลี้ยวขวาไป ปทุมรัฐนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ใช้นะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเป็นกำลังใจให้ครับ
แล้วก็กระป๋องน้ำ
หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้ครับไลฟ์สดกลุ่มปิดมือสุดท้ายครับพี่น้องครับ ฝากพี่ฝากน้องนำเด้อ
เอาไว้อ่านคอมเมนต์เวลาไลฟ์สด
ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มนะครับมื้อนี้ครับเป็นมือพิเศษมือสุดท้ายนำนะครับ จะปรับโชว์อะไรจะมีหยังเซอร์ไพรส์บนเวทีสาวน้อยนะครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับ เข้ากลุ่มเด้อเข้ากลุ่มเด้อมื้อนี้บัตร109 บาทว่ามื้อนี้บ่มีศิลปินรับเชิญนะครับ
เนี่ยเป็นกระป๋องน้ำ
ฝากเข้ากลุ่มครับพี่น้องครับเมื่อวานผู้ใดได้เบิ่งแหน่ในกลุ่มโอ้ยสุดยอดเลยพี่เวียงนฤมลครับ พร้อมกับบทเพลงที่แต่งให้อีหลาอุ๋งอิ๋งบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ เอาฝากขอบคุณครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับกับไอ้คำมวลครับหรือว่าไอ้คำมอส
ครับผ ม
ลำเพลิน Official ครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ